ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นสาว สิบสี่ เดือนนะครับ ลูกเขาแล้วสองเจ็ดหกนะครับ สูง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ สิบสี่ เดือนนะครับ แข้งขาดีตัวตรง ท้ายดีนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรนะฮะ ตัวนี้เหมาะทำแม่พันธุ์นะสิบสี่ เดือนเป็นสัดแล้วนะครับ เอาไปเลี้ยงรออายุอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะ อีกสักสองเดือนค่อยผสมเขานะฮะ วัวดีไม่มีตำหนินะครับ เครื่องชมพูนะครับ หัวโล้นทำเขานะครับ ดูหน้าดูตากันนะฮะ วัวดีๆนะครับ วัวดีนะครับ ที่เห็นก็เป็นรอยแดงๆนะฮะ เขาไปสีกับต้นเสานะฮะ คันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ วัว ทำยา บำรุงพยาธิแล้วก็ฉีดวัคซีนปากเปื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผม